เอาละค่ะกลับมาพบกับช่วงนี้นะคะ Auto Trend Auto Design by อาจารย์เอกค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
กลับมาเจอกันอีกแล้ว
ครับ
วันนี้ให้น้องด้าเปิดช่วง
ค่ะ
แสงดูสิสวยมากชอบเหมาะกับคนสวยๆเองครับ
สวยงาม
ดู background ด้านหลัง
อุ๊ยขอบคุณ
ครับ
นะ
ค่ะ
พูดเล่นเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> อาจารย์ครับเมื่อกี้
ครับ
ค่ะ
ได้ไปดู รถบ้านมา อยากให้อาจารย์ชี้แนะนิดนึงครับ
ใช่
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับด้านดีไซน์
ว่ารถหรือบ้าน
ครับ
ที่สำคัญจะเป็นรถหรือจะเป็นบ้าน
โอเคนะครับ จริงๆรถบ้านเนี่ยที่เราเห็นในงาน
ครับ
นะครับ หรือเห็นใน
ค่ะ
magazine หรือเห็นรถทั่วไปเนี่ย
ทั่วๆไปที่วิ่งก็เคยเห็นบ้าง
ที่เราเคยเห็นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากความนิยมนะครับ
อื
ส่วนหนึ่งของชาวอเมริกา
ม ค่ะ
นะครับ ที่ชอบเอารถบัสใหญ่ๆนะครับ
ครับ
มาทำเป็นลักษณะเป็นรถทัวร์ นะใช้สำหรับ
อ่า
Family แหละนะครับ
อ๋อค่ะ
ประมาณ 4-5 คนใช้นะครับแล้วก็เดินทางต่างรัฐ
ครับ
เราจะเห็นว่าพฤติกรรมการใช้รถตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเขาจะเดินทางไปท่องเที่ยวแต่ละรัฐแต่ละรัฐ
ครับ
จะเดินทาง
อืม
ค่อนข้างไกล ฉะนั้นเขาก็จะจอดเป็นรายทาง
เหมือนกับค่ำไหนนอนนั่น
นะครับ อะไรประมาณนั้น แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นสถานที่ที่เขาจัดไว้เลยตามต่างประเทศ
อืมใช่ค่ะ
กับที่เขามี
อ่า
ใช่ใช่ประเทศมีนะครับ แต่บ้านเราเนี่ยความนิยมเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องมานั่งให้น้ำหนัก
ครับ
อื
ระหว่างการขับรถใหญ่ๆขนาดนี้
ม
อืม
ค่ะ
ไปจอดตามปั๊มน้ำมัน
อืม
นะครับ หรือเราจะเข้าไปโรงแรม
อ๋อ
นะอันนี้ก็ต้องเทรดดู
น่าคิดน่าคิด
นะอันนี้ประเด็นหนึ่งก็คือพฤติกรรมการใช้รถเนี่ยของลูกค้าเนี่ยแต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็มีความหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับ แตกต่างกันพอสมควร แต่ว่ารถกลุ่มนี้เนี่ยที่ผมเห็นว่ากลุ่มผู้ใช้กลุ่มใหม่เนี่ยนะที่มีบริษัทไทยบริษัทหนึ่งแหละ
อืม ครับ
นะครับที่สร้างรถตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็มองเห็นความแตกต่างว่าเอ๊ะถ้าจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็น
ค่ะ
niche market
target เขาแหละ
นะ
อืม
กลุ่มเล็กๆเนี่ยชอบเดินทางไปต่างจังหวัดแต่ไม่ชอบพักโรงแรม
ครับ
อื
อยากจะไปพักตามสวนสาธารณะ
ม ค่ะ
ใกล้ชิดกับธรรมชาติ
อ๋
อะไรอย่างนั้น
หรือจะไปพักอยู่ที่บริเวณน้ำตกเลยก็
อ
เขาเรียกว่านอนกลางดินกินกลางทราย
ได้ที่เขาจัดพื้นที่
ชอบสิงสารสัตว์
อะไรประมาณนั้น
เอาง่ายๆวันนี้เราไปดูน้ำตก
ครับ
ค่ะ
นะหรือไปเที่ยวสถานที่ที่ไม่ใช่ไม่มีโรงแรมระดับลักษณะ5ดาว
อ๋
ครับ
4ดาว
อ
นะครับถ้าเกิดนอนรถบ้านเนี่ยผมว่าคุ้ม
มันได้ feel ใครเห็นน้ำตกตอนกลางคืนอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
เออ
โรงแรมไม่ได้
ไปดูฝนดาวตกอ่ะ
แต่อุทยานเขาอนุญาตให้นำรถแบบนี้เข้าเหรอคะถ้าสมมติเป็นน้ำตกอ่ะ
คือจริงๆแล้วเขาจะแบ่งเป็นโซน
เขาจะมีโซน
อ๋
เราสามารถ
ตัดโซนไว้
อค่ะ
จะจอดรถตรงนี้ใกล้สุดแหละแต่ว่าโรงแรมเนี่ยคงต้องเดินทางไปอีกไกลฉะนั้นเนี่ยมันก็มานั่งเทรดดูว่าเฮ้ยเราอยากได้ความรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าตลาดความต้องการตรงนี้เมืองไทยเนี่ยน่าจะมีไม่งั้นบริษัทไทยบริษัทเนี้ย
อ๋อ อืม
ผมว่ามีแหละมีแหละ
ก็คงไม่สามารถจะทำตัวนี้ได้นะ
อืม
ครับผม
โอเคนี่เราพูดถึงพฤติกรรมการใช้
จ้ะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาดูเรื่องการออกแบบ
ออกแบบดีไซน์กันบ้าง
ค่ะ
บริษัทที่ทำรถตรงนี้เนี่ยไม่ใช่บริษัทรถยนต์
ครับ
ถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องไปซื้อหัวรถ
ค่ะ อ๋อ
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าวีโก้โฟคาราเวล
ที่เห็นกัน
ค่ะ
ครับ
นะเบนซ์วีโต้สุด
อ๋
อืม
แล้วแต่นะครับมาตัดออก
อ
แล้วไอ้โครงสร้างที่เขาจะใส่เข้าไปก็เป็นโครงสร้างที่ทำมาจากพลาสติก
โห
ครับ
เราเรียกว่า Composite Advance ก็คือเป็นลักษณะตัวขึ้นฟอร์มด้วย
เหมือนไฟเบอร์เหมือนอะไรเงี้ยฮะ
ลักษณะนั้นนะแต่ว่าผมคิดว่างาน
อืม
fiber hand layup เนี่ยอาจจะได้ใช้บางส่วนนะบางส่วนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะ
บางส่วน
ช่วยในเรื่องของน้ำหนักรถได้เพราะวัสดุนี้น้ำ
อืม
อืม
หนักเบา
อ๋อ
นะครับแต่มันก็ต้องมีวิศวกรโครงสร้างก็คือในเมื่อคุณตัดรถขึ้นไปแล้วครึ่งหนึ่งหรือค่อน
นั่นน่ะสิ อืม
แต่ว่าคุณจะต้องเอาไอ้ตัวลักษณะเหมือนกับแคปซูลหรือคูป
ครับอ่ะครอบ
ค่ะ
ที่เป็นบ้านเนี่ยครอบลงไป
ลงไป เอาคูปมาครอบลงไป
อ๋อใช่
นะฉะนั้นเนี่ยการต่อของตัว body เนี่ย
อืม
จะต้องมีความสำคัญเวลารถวิ่งเนี่ยจะต้อง
อืมค่ะ
เออ
มันบิดตัวใช่ไหม
ก็
ครับ
body หรือตัวด้านข้างของตัว surface เนี่ยมันจะต้องมีการแนบหรือติดกันตลอดเวลา
อ๋อ
อืม
เหมือน
นะฉะนั้นก็ต้องให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยเรื่องคุณภาพการประกอบ
คือถ้าเป็นภาษาบ้านๆก็คือเหมือนกลัวรถจะเสียศูนย์อย่างนี้
เออ
ใช่ใช่
ป่ะคะอ๋
ก็มีส่วนจุด
นะต้องมีวิศวกรนะ
อ
ศูนย์ถ่วงอะไรอย่างนี้ด้วย
วิศวกรโครงสร้างรถยนต์จุดที่2
อืม
ค่ะ
รถขนาดนี้เป็นรถใหญ่
ค่ะ
ครับ
นะครับก็คือเข้าไปเนี่ยเราเจออะไรห้องนอน
ห้องนอนห้องนั่ง
ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องครัว
เล่นห้องครัว
ห้องรับแขก
มีห้องนั่งเล่นด้วยนะคะ
รวมอยู่ในห้องเดียวกัน
ใช่ค่ะ
มันเป็นเหมือนคอนโดสตูดิโอเล็กๆแหละ
โอเค โอเคนะซึ่งไอตัวห้องเหล่านี้ขนาดเนี่ยไม่ใช่เล็กเลย
ครับ
นะครับตัว body ของตัวรถเนี่ยมันก็ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะแต่ว่ามันก็ต้องพยายามขยับให้มันใหญ่ยิ่ง
อืม
อื
นิดนึงอ่ะขยับอีกนิดนึงอ่ะ
ขึ้น นะฉะนั้นเนี่ยนอกจากความกว้างแล้วจะมีเรื่องความ
ม
ความสูงอีกโอ
สูง ฉะนั้นเนี่ย้คูปบริเวณด้านหน้าตรงหลังคาของตัวรถเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของหลัก
ครับ
aerodynamics ด้วย
อ๋อ
เออ
ถูกไหมเพราะเราวิ่ง
วิ่งไปแล้วต้านลมต้านลม
เราวิ่งประมาณ100 2ประมาณ100ถึง150เนี่ยวิ่งไปต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเกิดลักษณะของตัวคูปหลังคาเนี่ยมันต้านลมอยู่เวลาลมมันวิ่งไปมันก็ทำให้รถเกิดการกระพือ
ประมาณ
อื
เออ
หรือใช้น้ำมันเยอะกว่าปกติ
ม
ต้องแบกเขาเรียกต้องแบก
ใช่
แต่ถ้าลักษณะของคูป
ครับ
ด้านหลังคาเนี่ยลักษณะโค้งนะครับไม่ต้านลมแต่ลักษณะทำให้ลมมันปลิวออกไปมันก็สามารถที่จะทำให้รถเนี่ยมันวิ่งได้ค่อนข้างเร็ว
อืม
อ๋อมันก็ต้องดูอย่างที่เราบอกในส่วนของ
อ๋อ
aerodynamic ก็ต้องมี
ได้
ค่ะ
ในเรื่องของการประกอบที่สำคัญผมห่วงเรื่องเดียว
เรื่อง
พวกซีนต่างๆเสียงข้างนอกจะเข้ามาลมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันดับ
วิ่งไปเฮ้ยทำไมลมเย็นๆไม่ใช่แอร์ออกมาจากข้างนอก
นะ
หรือเปล่า
<laughs>
อันดับ3ก็คือ
<laughs>
การวางอุปกรณ์ต่างๆเราอย่าลืม
อ่
อ่า
ว่ารถบ้านเนี่ยทุกคันเนี่ย
า
ครับ
จะต้องมีห้องน้ำถูกไหมครับ
ใช
มี่ไม่มีจะทำรถบ้านทำไมครับ
ใช่ค่ะ
นะ
ใช่นั่นสิ
ก็ต้องมีห้องน้ำจุดขายเลย
จุดขายเลยใช่ไหมครับเมื่อมีห้องน้ำแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีระบบน้ำดีน้ำเสีย
ครับ
อ๋อ
เออ
เออจริงด้วย
ถูกไหม
เออ
ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยรถบ้านเนี่ยที่ดีเนี่ยเวลาเราออกแบบเราต้องคำนึงถึงการเอาน้ำดีใส่และการเอาน้ำเสียเอาไปทิ้ง
ค่ะ อ่า
คือพูดง่ายๆเอาน้ำดีใส่เอาน้ำเสียออกอะ
ใช
นั่นแห่ละ
ต้องมีระบบชัดเจน
ใช่ตัวนี้เราทำยังไง
เอาเป็นระบบหมุนเวียนได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้นะ
เป็นระบบหมุนเวียนได้ไหมไม่
อ่า
ไม่ได้
ได้เหรอ
รีไซเคิลอะไรอย่างงี้
ที่เมืองนอกนะครับเขาก็จะเป็น station เลยรถพวกนี้จะเต็มเลยแล้วเขา
อ่า
อ๋อ
วิธีคือเขาก็เอาท่อเนี่ยไปต่อ
ค่ะ
บิดให้เรียบร้อยเชื่อมเสร็จแล้วปุ๊บเปิดสวิตช์มันก็จะดูดเอาน้ำเสียทิ้ง
อืม
อ๋อเหมือนแบบรถดูดทั่วไปบ้าน
อ่
รถดูดทั่วไปพอ
เรา
า
แห้งพอดูดเสร็จเรียบร้อยละได้ยินเสียงโอเคละปิดสวิตช์ปุ๊บถอดท่อนี้ออก
แล้วก็ปิดฝา
ปิดฝานะครับนี่คือความสะดวกสบายซึ่งในตรงนี้มันเป็นหลักสำคัญของการออกแบบรถบ้านก็
อืม
เออ
ใช่
คือระบบน้ำดีและน้ำเสีย
จริง สำคัญสุด
น้ำดีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไปจอดปุ๊บเรามาต่อไม่ใช่
ไม่ใช่
น้ำดีเนี่ยจะต้องอยู่ในรถตลอดเวลา
ครับ
ฉะนั้นน้ำเนี่ยเป็นลักษณะของเหลวซึ่งหมุนไป
อ๋อค่ะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำ
มันกลงเกลงกลง
ใช่ใช่แล้วมันอยู่กับบนรถ
ถูกไหม ฉะนั้นเนี่ยการวางตัวระบบน้ำในรถยนต์เนี่ยก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน
เกิดเลี้ยวปุ๊บน้ำเอ็นมาเยอะ
อืม <laughs>
นะเหมือนการ
เออ ใช่ไหม
เหมือนหลักการวางไอ้พวกน้ำดีตรงนี้เหมือนการวางหลักถังน้ำมัน
ครับ อ๋
อ๋
นะ
อ
อ
เหมือนการวางถังน้ำมันฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จุดหนึ่งละที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือลักษณะของการใช้งาน
อ่ะ ครับ
รถบ้านเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าพอเราไปจอดปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
อืม
บางทีเนี่ยคุณอยากได้ดูวิวสวยๆหรือ
ครับ
ค่ะ
ดูดาว
เออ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 
แต่ไม่มีไฟฟ้า
อ๋อ
ทำไงอ่ะ
จะไปต่อไฟมาจากโรงแรมได้ไหมเป็นกิโล
บอกต่อไฟโรงแรมไม่ได้แต่จำไฟหลวงพอได้
นะต้องมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
อ่ะต้องมี generator ไว้
อืมค่ะ
ติดอยู่ในรถถูกไหมครับ
อ่าเออก็จริงนะเพราะว่ามันต้องใช้
เห็นไหม
ใช่
gen
นอกจากไอ้ห้องน้ำแล้วจะต้องมีเครื่อง
อ่ะ
generate ไฟฟ้าด้วย
อ่าใช
อ่า
ซึ่งเครื่อง
่
generate ไฟฟ้าส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้น้ำมัน
น้ำมัน
ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งกลิ่น
อ๋อ
อืม
มีทั้งเรื่อง
เสียงอีกโอ้แล้ว
เสียง
เสียง
gen เออปัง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 
นะเวลาเราขับรถพวกนี้ไปนะเราอยากจะซึมซาบกับธรรมชาติน้ำตกนะหรือพระอาทิตย์กำลังจะตกและ
อืม
อ่า
ดาวกำลังจะขึ้นแล้วสักพักหนึ่งก็มีเสียงตึ้ง
อ๋อมัน
ตัดตัด
เออ
มันกลายเป็นว่าเราไปทำลายตรงนั้นหรือเปล่า
ตัดตัดตลอด ไม่
มันมาทำลายบรรยากาศของเราเองกันแหละ
เออใช่
อาจารย์กำลังจะบอกว่าเวลาเราออกแบบรถเหล่านี้
ครับ
มันเราเรียกว่า
ค่ะ
special purpose
ค่ะ
คือวัตถุประสงค์
อ่าเป็น พิเศษ
อ่
พิเศษ
เอ
า
อ
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนึงเนี่ยตามจุดที่อาจารย์ว่ามาฉะนั้นเนี่ยเครื่อง
ค่ะ
generate ตอนนี้ต้องอยู่ในพื้นที่ที่
เก็บเสียง
ไม่ส่งเสียงใช่
เก็บ
อ๋
เก็บเสียงหรือไม่ส่งเสียงรบกวน
เสียง หรือดีไซน์ให้มันไปอยู่ในช่องที่แบบเสียงออกมาน้อยที่สุดอ่ะ
อ อื
ใช่
ม
มีสอนใช่ไหมครับอันนี้มีสอนเรื่องการมีใช่ไหมครับ
มีครับมีอยู่
อ๋
โอ้
ในค่ารถยนต์เลย
อยู่
อ
นะ
ในคลาสเลย
ฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่าการวางเขาเป็นยังไงเหมาะสมไหม
เหมาะสมไหม
อืมค่ะ
นะครับในส่วนนี้แล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดเนี่ยการวางระบบเราเรียกว่า folding นี่คือระบบสุดท้ายของการทำรถบ้าน
ค่ะ
ครับ
เราจะเห็นว่าเมื่อเราพับเตียงไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราสามารถจะเอาแผ่นด้านข้างมาทำเป็นโต๊ะ
ใช่ถูกต้อง
นั่งทานอาหาร
อ๋อ
ถูกต้องถูก
ได้
ค่ะ
ต้อง
เราพับโต๊ะไปปุ๊บเตียงยังไม่เปิดออกมาเราก็มีพื้นที่กว้างๆที่จะเป็น
ครับ พื้นที่วิ่งเล่น
อ๋อ
ห้อง
วิ่งเล่นได้
living room ได้
เออจริง
เห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยหลักของตัวรถบ้านก็คือ folding on the wall
ครับ
ก็คือทุกอย่างเนี่ยจะเป็นลักษณะพับ
อืม
พับเก็บ
เก็บ
อ
อืม
ฝาผนังทั้งหมด
หรือไม่ก็สอดเข้าไปข้างล่าง
ื ม
สุดแล้ว
บ้างละ
โน่น
แต่
อะไร
นี่นั่นเลย
ใช
บ้างละ
อย่างนี้โอ้โห
่ใช่
ใช่
งั้น
อเนกประสงค์
ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวเราเรียกว่า hinge ตัวพับ
ครับ เขาเรียกตัวบานพับ
ตัวบานพับ
อ๋อ
ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยก็ต้องลักษณะที่พิเศษก็คือเวลารถวิ่งเนี่ยจะต้องไม่เกิดเสียง
ค่ะ
x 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 x
อ่า
อ๋อค่ะ
นะประมาณนั้นฉัน
เออ ผมเคยเห็นบางรุ่น
ค่ะ
พอขับไปเนี่ย
ครับ
ตัวรถเนี่ยเล็กมากเลยแต่พอไปจอดปุ๊บเขากางออกมา
อ่ะ
คือสไลด์สไลด์คือ
ใช่
อ๋อ
บานอย่างนี้นะสไลด์สไลด์ข้างรถออกไปอย่างเงี้ย
ใช่
อื
จะเป็นรถบ้าน
ใช่ใช่ใช่
ม
สไลด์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 เปิดมาเฮ้ยออกมากว้างมากเลยอะแล้วก็มีขารองรับแบบ
ใช่ ใช่ใช่
เออมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่คือจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับการขยับพื้นที่แหละ
ขยายร่าง
ครับ
นะครับว่าตอนที่เราขับรถอยู่เนี่ยเราไม่
อืม
อืม
จำเป็นจะต้องใช้เตียงขนาดนั้นหรือใช้พื้นที่เราก็หุบเข้าไปนะครับแต่
ใช่ใช่ใช่ ครับ
อืม
ก็สไลด์เก็บ
พอเรา สไลด์เก็บพอเราจอดปุ๊บเราอยากจะได้พื้นที่เตียงเพิ่มขึ้นหรือห้องเราก็เปิดสไลด์ออกมา
อืม สไลด์ออกเลย สามารถทำได้
สามารถทำได้แต่ว่าอย่างที่บอกแล้วก็คือว่ารถพวกนี้มันเป็น
อืม
special purpose เป็นวัตถุประสงค์พิเศษ
ค่ะ
อืม
การดีไซน์หรือการออกแบบต้องคำนึงถึงลักษณะการใช้งาน
อ
อื
100%
ื
ม
ฉะนั้นเนี่ย
มค่ะ
ถ้าลักษณะอย่างนี้เนี่ยเราก็ต้องให้บริษัทที่มีความเชี่ยวชาญพิเศษคงไม่ใช่บริษัทรถยนต์
อ่า
นะครับบริษัทรถยนต์เนี่ยก็คงทำรถหลายรุ่นมากนะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
ครับไม่ว่ารถใหญ่พรีเมียม Executive จนกระทั่งถึงรถราคาถูก
ครับ
แต่ไม่มีบริษัทรถยนต์ไหนเลยที่มาเจาะตลาดตรงนี้
อ
ก็ต้องเป็น
สังเกตไหม
ืมใช่ค่ะ
ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่เป็นเฉพาะทางจริง
ใช่ใช่
นะ
ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งของคนไทยนะ
อืม
ค่ะ
ของคนที่สนใจในการพัฒนารถยนต์อย่างอาจารย์เนี่ย
ครับ
อาจารย์ไม่สามารถจะมีแบรนด์ของตัวเองได้แข่งกับโตโยต้าฮอนด้าอะไร
อ
ถูกถูกถู
ต่างๆพวกนี้
ื
ก
ม
เราก็เอารถเข้ามาสิ
ก็เอาแนวนี้
มาทำเป็น special purpose ขึ้นไป
ครับ
เราก็สามารถที่จะสร้างแบรนด์ของเราได้
เป็นดีไซน์เลย
ใช่ใช่
อย่างว่าเขาเรียกว่าขายไอเดีย
ครับ
อ๋อค่ะ
เนาะแต่ที่สำคัญในการขายไอเดียทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็อย่างที่อาจารย์เอกบอกว่ามันต้องอยู่ในส่วนของหนึ่งวิศวกรออกแบบรถยนต์ต้องดูด้วย
ค่ะ
ครับ
นะและที่สำคัญใช้ได้จริง
ใช้ได้
ใช่
ไม่เกะกะ
จริง
อ่า
ประเด็นหลักถูกกฎหมาย <laughs> ประเด็นนี
ใช่ต้อง ไปจด้ทะเบียน
จดต้องจดเลยไม่จดจะ
จด
อืมค่ะ
วิ่งไงฮะใช่ไหมฮะก็เนี่ยก็อยู่ที่คือจริงๆเขามีบริษัทที่ทำอยู่แล้ว
ทะเบียน ใช่
นะแล้วผมก็ค่อนข้างเห็นมาเยอะรถบ้านวิ่งกันจริงๆในท้องถนนทั่วไป
อืม
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เขามีอย่างนี้เขาบอกว่าเขามีสถานที่ท่องเที่ยวที่ทำ car park แบบนี้
อืมคือรองรับอะไรอย่างงี้
มี อืม
ใช่ใช่โดยในส่วนตัวถ้าเป็นอาจารย์เอจะออกแบบรถบ้านสักคันหนึ่งถามเลยในฐานะที่มีอยู่ในคลาสด้วย
ครับ อืม
ค่ะ
ถ้าออกแบบรถบ้านสักคันหนึ่งอาจารย์เออยากได้แบบว่า ประมาณไหนของอาจารย์ในความคิดของอาจารย์
บ้านไหนบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านใหญ่
เอาบ้านในรถเนี่ยแหละ
ดาเขาออกไปบ้านเล็กบ้านน้อยแล้ว
อันนั้น
ไม่ใช่
นะ
ส่วนตัวครับ
หมายถึงไซส์บ้านเล็ก
เอาบ้านเองใส่
ถ้าเป็นรถกระบะเอามาทำความคิดอาจารย์เนี่ยประมาณไหนที่จะวางในแต่ละบล็อกแต่ละบล็อก
จริงๆแล้วถ้าเกิดผมทำรถบ้านนะ
จ้า
ค่ะ
ผมก็จะหาหัวรถที่ราคาไม่แพงมากในเมืองไทย
อ่า
เหมือนรถกระบะที่เขาบอกว่ารถกระบะแค่ตอนเดียวอะเนาะตอนเดียว
ใช่ใช่รถกระบะตอนเดียวนะครับแล้วเอากระบะออกนะครับแล้วเราก็ต่อเป็นโครงสร้างเราเรียก Composite Advance นะครับ
อื
ครับ
มค่ะ
แล้วก็ดีไซน์ coupe ไม่ให้มันต้านลม
มา
นะครับและ
อาจจะเป็นโค้งๆหน่อยอะไรอย่างงี้
จะเป็นโค้งหน่อยนะครับแล้วก็ทำให้ body มัน wide มากที่สุดนะครับก็คือผมมองว่าประเด็นในการในสุดลักษณะส่วนตัวของผมนะก็คือบ้านเราเนี่ยคงลักษณะไม่เหมือนกับต่างประเทศ
อืม
อืม
ที่ต้องเดินทางแต่ละรัฐแต่ละรัฐแต่ละรัฐบ้านเราอย่าง
ถูก
ค่ะ
ไม่ได้ไกลขนาดนั้น
มากก็ ใช่ไม่เกิน500สูงสุดก็ไม่เกิน 700-800 กิโลเมตรต่อวันในเราการขับ
ครับครับต่อวัน
นะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ผมก็ไม่ต้องการพื้นที่ใหญ่มากนะครับเอาแค่
อืม
wide พอดี maximum ที่จะจดทะเบียน
อืม
อืม
กรมขนส่งได้
ก็เรียกง่ายๆว่าก็พอดีขอบกระจกอ่ะ
ได้
อื
ประมาณนั้น
นะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญที่สุดก็คือเวลาเราทำรถบ้านเนี่ยเวลาเราจอดอยู่กับที่เนี่ยผมอยากให้มันดูโปร่งมันรู้สึกสบายการรู้สึกสบายเนี่ยหลักการออกแบบบ้านเนี่ยคือคุณต้องเจาะหน้าต่าง
ม
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ของผมเนี่ยก็จะมีหน้าต่างนะเบะ
ไม่มีประตูเลยมีแต่หน้าต่าง
ไม่ ปีนขึ้นหรือยัง
ประตูมี
อ๋อประตูมีเหรออ๋อ
ไงคะ
มันจะขึ้นยังไงอะ
แต่เน้นหน้าต่าง
โอเคปีนหน้าต่างก็ได้
อ๋อหน้าต่าง
โอเค
ใช่ไหม
เยอะ
ครับ
ต้องมีหน้าต่างแล้วก็ตัวหน้าต่างเนี่ยผมขอเป็น
อ่า
bay window
อื
นะหน้าต่างยาวๆสูงๆนะครับแล้วเวลาเราจอดปุ๊บเราเปิดหน้าต่างให้ลมมัน
ม แอะแอะแอะ
flow เข้าไป
อ
เอาเออแล้วผ่านทาง
เห็นไหืม
ม
นี้แล้วไปทะลุทางนู้นหรือว่าเปิดรับลม
ใช่แล้วก็ เปิดรับลมแล้วก็ด้านข้างเนี่ยผมก็จะซ่อนในตัว automatic roof เก็บเข้าไป
ครับ
body
อ๋อเหรอ
อ๋
เวลาเราจอด
เพื่
อ
ปุ๊บ
อ
เราก็เวลาเรามีแดดเข้ามาปุ๊บเราก็ทำให้ roof ตรงนี้มันเลื่อนออกมา
อ๋
บังแดดได้
อ๋อเป็นเหมือนแบบม่านบังแดดที่
อ
ใช
ยื่นออกไป่อย่างนี้
ใช่แล้วเราก็เอา
อุ้ย
โต๊ะปิกนิกเราไปวางได้
อ่ะ โอ
ใช่ไหมกิ
้
อืม
นข้าวทำอะไรได้แล้วก็ข้างในเราเก็บเป็นห้องนอนเป็นห้องอะไรสันทนาการที่ใช้พวก entertain ไป
เอ
โอ้โห
อติดทีวีอันนี้ปกติ standard
ใช่ใช่แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเครื่อง generate ผมเนี่ยผมจะวางไว้ช่วงท้าย
อืม
นะแต่ไม่ท้ายมากนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
มันจะหนัก
เครื่องมันจะหนักแล้วเวลาอุปกรณ์ต่างๆอย่าลืมนะครับห้องน้ำเนี่ยส่วนใหญ่รถบ้านเนี่ยจะไว้ด้านท้าย
อ่า
นึกออกนะ
มีท้ายแล้วเดี๋ยวนี้ก็มีเปิดขึ้นประตูไปเจอเลยห้องน้ำ
ค่ะ
เจอเลย
ก็มี
อ่าค่ะ
ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญทำให้เราเรียกว่ารถเกิด over steering
ครับ
ก็คือน้ำหนักมันไม่ balance กัน
อ่า
อ๋อค่ะ
ทำให้ล้อเนี่ยล้อหน้ามันไม่ค่อยสัมผัสกับตัวพื้นงั้นเวลามัน
อ๋
อ๋อมันจะลอยลอย
เกิดตกหลุมบ้างหรือไปขึ้นลูกระนาดปุ๊บล้อมันจะลอยเพราะ
อ
อ่า
น้ำหนักด้านท้ายมันไม่สมดุลฉะนั้นในนี้ผมก็จะวางน้ำหนัก
ครับ
ให้เหมาะสมก่อน
อื
น้ำดีน้ำเสียจำได้เครื่อง
ม
อืม
generate ไฟฟ้าวางตรงไหนให้มัน balance กันถังน้ำมันรถอยู่ตรงไหนนะครับการเติมถังน้ำมันนี่สำคัญนะเพราะว่าเวลาเราตัดตัว
ค่ะ
body นี้ออกแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องความปลอดภัยด้วย
อ๋อเออ
เพราะว่าเวลาเราเติมน้ำมันหรือการ
อืม
modify มันจะต้องมีลักษณะที่
ครับ
ตัวรถต้องแข็งแรงเวลามันเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อค่ะ
อืม
และที่สำคัญ
ค่ะ
ทุกคนพูดถึงว่าถ้าในต่างประเทศเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเขามีพื้นที่อยู่แล้ว
เขาจัดโซนแน่นอน
จัดโซนแน่นอน
ประเทศไทยก็ไม่ต้องกลัว
บ้านเราครับ
ไม่ต้องกลัว
โดนอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวโดนอยู่แล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่โดนไม่โดนรถอาจารย์ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนโดนไหม
ไม่โดน
อ๋อ
ไม่โดนเพราะ
เพราะรถบ้านอาจารย์ติดเหล็กดัด
อ๋อ
โอ้ยรักตรงนี้
เออใช่เหล็กดัด
ใช่อ้าวจริงๆเราก็ดีไซน์เหล็กดัดให้มันสวยสวยใช่ไหมเวลา
อ่
เออ
ไปจอดปุ๊บก็จะเข้ามาเจอเหล็กดัดละ
า
เออก็จริง
แล้วดูไกลๆจะเหมือนฮ่องกงป่ะคะ
ใช่
ใกล้เคียง
<laughs> ไม่ก็ทำให้ลายให้มันน่ารัก
ใช
ทำ
่
อ๋อ
เหล็กดัดลายคูมะบ้างลายโดเรมอนบ้างอะไรก็ว่าไป
นะแล้วไม่ต้องกลัวไฟไหม้
ครับ
ค่ะ
เพราะไฟไม่ไหม้อยู่แล้ว
ทำไมคะ
เราขับรถไปหาเจ้าที่ดับเพลิงได้
อ๋อว้ายทำไมมันติดใครจะขับรถไปเราตาม
นะ
ก็มีถังดับเพลิง safety อยู่ในรถอยู่แล้ว
แต่เพิ่ม safety ใน
อันนั้นต้องมี
อ๋อ
รถอยู่แล้วนะ
ขั้นตอนแรกอยู่แล้วเรื่องความปลอดภัย
ได้ จริงๆแล้วความปลอดภัยเนี่ยอาจารย์นำเสนอแล้วกันนะครับก็
ครับ
ค่ะ
คือบางคนอาจจะปฏิกระดาษบางคนไม่ต้องสนใจ
อืม
ไปหาพื้นที่ที่ปลอดภัย
ค่ะ
อืม
นะครับก็คืออย่าไปจอดในปั๊มที่เปี่ยว
อื
อืม
มค่ะ
แล้วการเกิดอาชญากรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปล้นหรือการอะไรแล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากปั๊มที่สว่าง
ครับ อ๋อ
ถูกไหมแล้วตรงนั้นจะเกิดอาชญากรรมที่เราไปเช็คที่ดู
อืม
ข้อมูลจากกรมตำรวจทางหลวงนะครับ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่สุดก็คือว่าปั๊มถ้าจอดได้จอดแต่ถ้าจอดไม่ได้ควรไปหาพื้นที่อื่นแต่ไม่ใช่สถานีตำรวจนะ
อ๋อค่ะ
ให้มันดูแบบ safe หน่อย
<laughs> ใช่ใช่
อันนี้ก็ครับ
สำหรับอาจารย์นะทำเสร็จเรียบร้อยอาจารย์ก็จะไปจอดที่
ครับ
สถานที่จอดรถของโรงแรม
อ๋อ
แล้วก็นอนตรงนั้นไม่ต้องเสียค่าเช่าแล้วก็ไปนอนบนห้อง
ไม่ นอนโรงแรม
แล้วจะซื้อรถบ้านทำไมครับอาจารย์ครับอันเนี้ยคือสไตล์รถบ้านอย่างที่บอกไปแล้วนี่คืออาจารย์
ค่ะอาจารย์
อ่า
เอนะฮะรถบ้านก็จะเป็นอย่างนี้แล้วแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นในสไตล์ที่คุณชอบ
ค่ะ
อืม
ก็ลองไป สืบหาลองไปจากข้อมูล
ครับ
หาข้อมูลแล้วลองดูว่าใช่เราไหมแล้วซื้อมาใช้แต่ที่
อืม
ใช่
อืม
สำคัญผมบอกถ้าอย่างขับไปแล้วมันอันตรายกลัวเปลี่ยวๆอย่างเงี้ยก็ขับไปให้ถึงบ้านแล้วจอดนอนที่บ้านดีที่สุดนะครับ
ค่ะ แล้วจะซื้อรถบ้านทำไม
โอเควันนี้ขอบคุณอาจารย์เอครับ
ครับผมสวัสดี
ขอบคุณค่
สวัสดีครับเอาช่ว
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ะ
งต่อไปทางด้าน
ครับ
ค่ะไปพบกับอาจารย์นิ้งนะคะในช่วง Magic in Garage ค่ะไปเลยค่ะ
สวัสดีครับผมกูรูฮวงจุ้ยปรัชญาเปิดฟ้าครับวันนี้นะครับผมพาพวกเรามาอยู่ในบ้านแห่งหนึ่งนะครับในงานมอเตอร์โชว์ครับไม่ต้องตกใจนะครับบ้านหลังนี้อยู่ในรถครับลักษณะของบ้านหลังนี้นะครับเปรียบเสมือนห้องสี่เหลี่ยมห้องหนึ่งนะครับที่มีประตูนะครับและหน้าต่างนะครับครบอยู่ในตัวมันเองนะฮะเราสามารถใช้โหราศาสตร์จีนในลักษณะของฮวงจุ้ยมาจับนะครับเพื่อดูซิว่าฮวงจุ้ยบ้านที่อยู่ในรถหลังเนี้ยดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับเริ่มจากการที่เราเข้ามาจากทางประตูนะครับเราจะพบนะครับในลักษณะของห้องรับแขกนะฮะตอนนี้นะครับผมก็นั่งอยู่บนห้องรับแขกนั่นเองครับ ห้องรับแขกที่ดีนะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องตกแต่งภายในให้ดูสวยงามนะครับและส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับก็ในลักษณะของบรรยากาศนั่นเองครับ บรรยากาศห้องรับแขกที่ดีนะครับจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องให้อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำเป็นอย่างยิ่งครับเวลาถ้าสมมุติว่าเราจอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะพยายามนะครับเปิดหน้าต่างนะครับทุกบานนะครับเพื่อให้อากาศภายนอกนะครับถ่ายเทเข้ามาสู่ภายใน ในขณะเดียวกันอากาศภายในก็ถ่ายเทออกไปสู่ภายนอกได้เช่นเดียวกันครับ ถ้าทำอย่างนี้ได้นะครับพลังชีก็จะหมุนเวียนและทำให้บรรยากาศในบ้านหลังนี้ดีมากๆครับถัดมานะครับลักษณะของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะครับในรถยนต์นี้นะครับจะเป็นห้องน้ำที่มีขนาดกระทัดรัดนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราจะต้องดูในลักษณะของสุขอนามัยลักษณะของโถส้วมนะครับอย่าให้โถส้วมนะครับหันหน้าออกไปทางหน้ารถโดยเด็ดขาดนะครับลักษณะถัดมานะครับก็คือห้องนอนครับ ห้องนอนนะครับเนื่องจากเรามีพื้นที่จำกัดนะครับห้องนอนเนี่ยนะครับหัวเตียงเนี่ยจะไปอยู่นะครับบนผนังของห้องน้ำพอดีซึ่งในโหราศาสตร์จีนนะครับถือว่าไม่ดีเลยครับเปรียบเสมือนว่ามีน้ำมารดหัวเราอยู่ตลอดเวลานะครับในลักษณะนี้นะครับเราสามารถตั้งรับปรับแก้ได้นะครับ โดยการนะครับที่เราสามารถติดรูปนะครับที่เป็นรูปของภูเขานะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนธาตุดินนะครับและเราสามารถติดนะครับรูปที่มีต้นไม้ด้วยนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนธาตุไม้นั่นเองครับ เพราะว่าห้องน้ำนะครับเปรียบเสมือนธาตุน้ำนะครับเมื่อธาตุน้ำนะครับเจอธาตุดินที่เป็นภูเขานะครับ ธาตุดินก็จะกักเก็บธาตุน้ำนะครับไม่ให้พลังของเขาเนี่ยถ่ายเทมาสู่ห้องนอนได้นะครับในขณะเดียวกันนะครับธาตุไม้นะครับก็จะเป็นการถ่ายเทพลังงานของธาตุน้ำออกไปสู่ธาตุไม้เช่นเดียวกันครับทำให้ธาตุน้ำนี้อ่อนแอลงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถนะครับหันหัวเตียงเราไปที่ห้องน้ำได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับการที่ไม่หันหัวเตียงไปห้องน้ำเนี่ยดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะดูแลนะครับความสะอาดของห้องน้ำให้ดีนะฮะโอเคครับวันนี้นะครับเราก็มาดูบ้านในรถกันนะครับ เราพูดกันถึงเรื่องของห้องรับแขกนะครับซึ่งต้องมีบรรยากาศที่ดีอากาศต้องถ่ายเทนะฮะเราพูดถึงห้องน้ำนะครับต้องมีสุขอนามัยที่ดีนะครับรักษาความสะอาดและห้องนอนนะครับที่เราจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องนะครับติดรูปนะฮะ ภูเขาและก็ต้นไม้ไว้นะครับเพราะว่าหัวเตียงของห้องในรถหลังเนี่ยนะฮะหันไปทางทิศที่เป็นห้องน้ำพอดีครับ โอเคครับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับพบกับผมกูรูฮวงจุ้ยนะครับปรัชญาเปิดฟ้าได้ใหม่ในคราวหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ